กะเพราเนื้อสับพี่น้อง อันนี้แกงป่า แกงเห็ดนะพี่น้อง ใส่เห็ดรวม บ่แม่นแกงหน่อไม้ บ่ได้ใส่หน่อไม้นะ มาพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงกันมื้อนี้ รีวิวร้านเจ้าของ นี่แม่ครัว คนคั่วเนื้อผัดกะเพรา กะเพราก็อยู่หน้าบ้านนะ ซื้อมาปลูกเอง ซิมเบิ่ง กินม่วน บ่ได้กินโดนละ ครับ เดี๋ยวผัดด้วย ใส่กับไข่ต้มยางบักตูมดู
ไข่ดาวก็ยังอ้วน เพื่อสุขภาพ
โอ้ย สะอึก แกงป่า
แกงเห็ดรวม
ก็ล้างหม้อเลย นี่แหนมส้มหยัง ส้มหมู
น้ำ น้ำยายก็ลอง
ไม่เอากินตัวนี้ก็ปวดขา
เราจะกิน ก็เป็นไม่ได้ อืม เนาะ
มันส้มแล้วไหม ก็อยู่ว่านะ มันเป็นของหมักของดอง
เนาะ ระวังเลย เอา
เป็นของหมักของดอง
มันก็ผสมหลายอย่าง
ของหมักเลย พวกเนี่ย บ่ได้ไปรีวิวร้านเขาไปกินมานะ แซ่บอยู่นะ
อันไหน
ร้านนี้เขากินหมูกรอบผม ที่ว่ากินก๋วยจั๊บ เย็นตาโฟยังไง
โอ้ ร้านนั้น
แล้วเราแซ่บนะตาดอยู่ เดี๋ยวไปรีวิวเราอยู่หลัง เดี๋ยวไหน
ยังหาร้านก๋วยเตี๋ยวบ่เจอ
เนื้อปลา
นี่ต้องเลยขึ้นไปอีก
เอางูแล้ว ลงไหน งูแล้ว งูแล้ว มันเป็นถนนมหาดไทย ว่ามันจอมสว่าง จอมสว่างวัดที่แยก ในบาซ่า เลยไปแล้วจะเป็นมหาดไทย แต่ร้านนี้มันอยู่มหาดไทย ถนนคนละเส้น
ไม่หิวยังวะ
แกงป่า
แกงเห็ดแกงเห็ดไม่แกงบาน
แกงเห็ดแกงปลาเนี่ย งานบอก
แกงเห็ดรวม
แกงแบบป่า
หมอให้ถูก เราก็ถือก็จะบอกก็ใส่ไง
แล้วก็ยังมีคนตั้งใจเบิ่งนักอยู่เนี่ย ข้างบอกพี่โดถือไม่จะไปหนูว่าดิ
อืม บอกก็ถือ ก็ใส่แต่อยู่บ้าน
ช่องเขาเป็นเอกลักษณ์เลยนะ บ่ผิดบ่ถือเนี่ย ถือเนี่ยผิดเนี่ย เอกลักษณ์ประจำช่องพี่น้อง ตอนแรกอีกด้วยเนี่ย
กิน
กิน
อืม มันเข่าอ่ะ จักบาทสิ อันนี้ก็ต้องกินข้าวเที่ยงนะ
หืม
อันนี้ก็ต้องกินข้าวเที่ยง
เราก็เอาเที่ยงเหลือเที่ยงแล้วสั่งเขาบายแล้ว
ข้าวเที่ยงข้าวเช้า กินได้บ้างเมื่อไหร่ล่ะ เบิดนะ
มองกินเขาก็ รีรู้ยี่กินพี่น้อง
ดีเหตุเรื่องหัว
โอ้โห ไอ้หมองมันถ้าออกกินก่อนเบิดตก ออกปะ
อืม จับใส่กันเลย
รู้บ่หอมปะ ไม่มึงรักเขา เสียกินบ่ล่ะ เจ๊แดงไม่กินเนี่ย
อะไรนะ
มันไปซื้อ
ไม่กินหมู ไม่กินกะเพราหมูก็เลยกินหมูตัดมาผัดไปให้จ่อยพอ แรง
ตื้อนะ เอาไปถ่ายละ ลายจุกกระบอกอย่า แบบ ไม่ใช่กระเพรา ว่าจิบลาบเป็นก้อยว่าเป็นเนี่ยแซ่บ สมก็แซ่บ หัวก็แซ่บผัดกะเพราก็แซ่บ กินกับเนื้อลาบอ่ะ อืม ต่อฟอง ต้องถ่ายไปแล้ว ไอ้จานเนี่ยมันตุ่มยาก ไอ้ถ้วยมันตุ่มง่าย
มันจะสะๆหน่อยหนึ่งเดียว
มันสะ มันก็ถวยมันตุ่มเลย
มันสะ มันต้องต้อมใส่กันต้อมใส่กัน
มันต้องไม่สมนะคุณจาน มันจะสวยมันตุ่มเลยนะ